ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบ่าวเชียงคานสู่คนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขธูปยายน้องโพธิ์คือเก่าครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขธูปต้นไม้มงคลรวยบ่เลิกของยายน้องโพธิ์ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นออกดอก เพิ่นเลยทำพิธีขอเลขเด็ดครับพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้องเนาะ เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วทั้งหมด 3 งวดครับพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วทั้งหมด 3 งวดเนาะพี่น้อง พลาดงวดหนึ่งครับพี่น้อง งวดนี้เป็นงวดที่ 5 เนาะ ส่วนเมื่อคืนก็เข้า 3 โตครับพี่น้องเนาะ เข้า 3 โต แต่ตำแหน่งตัวเลขมันถืกโตดครับพี่น้องเนาะ มันไปกลับ หกกลับก็ได้ครับพี่น้อง ตัวเลขก็คือ 647 ส่วนเลข 7 บ่ค่อยชัดครับพี่น้อง ยายน้องโพธิ์มันเลยใส่ 641 ไปนำครับพี่น้องเนาะ 641 ไปนำ เพิ่นเลยได้ไปครับพี่น้อง เมื่อคืนมันออก 146 หรือ 641 ล่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาเอาด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะ เลขเด็ดยายน้องโพธิ์งวดที่ 5 มาเกือบบ่ทันพี่น้องเนาะ มาเกือบบ่ทัน เพิ่นขอมื้อเช้ากะเดน พอดีผมเองก็ยังไปเฮ็ดคลิปของยายลาอยู่เนาะมื้อเช้านี่ครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปของยายลาอยู่มื้อเช้า เลขยายลาเมื่อคืนมันก็ได้ 21 อยู่เนาะพี่น้องเฮา ถือว่าโชคไผหมานมันครับพี่น้องเนาะ ธูปแตกแปลเป็น 1 กลับกลายเป็น <laughs> 21 ครับพี่น้อง ของยายลาเพิ่นก็ถืกไป ถือว่าหมานไผหมานมันอีหลีครับพี่น้อง ขนาดผมเองก็ได้ 255 แล้วผมก็บ่ได้คิดหยังแล้ว แต่ยายลาว่าธูปแตกแปลเป็น 1 ว่าซั่น ยายลาเลยเอา 521 ครับพี่น้อง ได้ซ้ำ โอ้ หมาน หมานอีหลีของเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นให้แม่น โชคไผหมานมันเด้อพี่น้องเนาะ มันโชคไผหมานมัน บางเทื่อเห็นได้บ่ถืกใจมันก็บ่ได้เด้พี่น้องเนาะ เฮาบ่มักนะ เฮาก็ไปเอาตัวอื่นจั่งซี้นะพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเนาะ บางเทื่อเห็นตัวเลขอยู่แต่เฮาก็บ่เอา เพราะว่ามันเป็นโชควาสนาของเฮาครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้มันเป็นลาภลอยครับพี่น้องเนาะ เป็นลาภลอย หันบ่มีบุญอีหลีสิบ่ได้ง่ายๆ เพิ่นว่าผู้เฒ่าว่าเนาะพี่น้องเฮา เฮาก็มาตามเลขเด็ดยายน้องโพธิ์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่างวดที่ 5 แล้วได้พี่น้องเนี่ย งวดที่ 5 เนาะ ปกติปีที่แล้วเพิ่นขอห้างวดพี่น้องเนาะ ขอห้างวด เข้าสี่งวด ผิดไปงวดหนึ่งแค่นั้นได้พี่น้องเนาะ ปีที่แล้ว ส่วนปีนี้ก็นี่เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้อง สิเป็นงวดสุดท้ายบ่ก็บ่ฮู้ได้พี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นงวดที่ 5 ขอมาแล้วสี่งวดติดครับพี่น้องเนาะ ขอมาแล้วสี่งวด เข้าสามงวด ผิดแค่เดียว โอ้ ผิดแค่งวดเดียวครับพี่น้องเนาะ ขอสี่งวด ผิดงวดเดียวครับพี่น้องเนาะ เข้าสามงวด แต่ว่าเข้าสามโตนี่สองงวดครับพี่น้องเนาะ เข้าสามโตนี่สองงวด เข้าตรงๆ สองโตก็งวดหนึ่งครับพี่น้อง ถือว่าเฮาขอไปแล้วสี่งวดครับพี่น้อง ของยายน้องโพเนาะ ต้นรวยบ่เลิกอยู่หน้าบ้านเพิ่นครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาด้วยกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเฮา ว่ายายน้องโพเพิ่นสิได้ตัวใดครับพี่น้องเนาะ ผมก็คิดหลายรอบคือกันครับพี่น้องเนาะ ของบ่าวเชียงคาน บางเทื่อผมคิดว่าสิบอกเอฟซีอยู่เนาะ ผมก็ลืมไป รายละเอียดต่างๆ บางเทื่อผมไปลงเพจนำเด้อพี่น้องเนาะ รายละเอียดก็ไปลงในเพจพร้อม อันเบิ่งยูทูบบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งเพจบ่าวเชียงคานนำแน่ก็ได้เด้อพี่น้อง เพจบ่าวเชียงคาน พิมพ์เข้าไปว่าเพจบ่าวเชียงคานมันก็สิขึ้นมาครับพี่น้องเนาะ มีเพจกับเฟซบุ๊กครับพี่น้องเนาะ เพจบ่าวเชียงคานพารวยครับพี่น้องเนาะ บอกชื่อบ่หมดเมื่อกี้ครับพี่น้องเนาะ บังเอิญว่าบอกชื่อบ่หมด เพจผมชื่อว่าบ่าวเชียงคานพารวยเด้อพี่น้อง เข้าไปแน่ บ่าวเชียงคานพารวยครับ ในเพจเนาะ พิมพ์คำว่าบ่าวเชียงคานพารวยครับพี่น้อง ก็สิเด้งขึ้นมาเลยครับพี่น้องเนาะ บางเทื่อผมเองตัวเลขภาพนิ่ง ผมสิเอาไปลงในตัวนั้นครับพี่น้องเนาะ ผมแกะตัวเลขแล้ว ผมก็สิเอาไปลงในเพจบ่าวเชียงคานพารวยเนาะ เวลาแกะออกตัวเลขออก คือทำรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เอฟซีเบิ่งแล้วสิได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะ ผมก็ทำเป็นคลิปออกไป ไปลงในเพจบ่าวเชียงคานพารวย อันเอฟซีสงสัยหยังก็เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้เนาะพี่น้องเฮา ติดตามเพจบ่าวเชียงคานพารวยนำก็ได้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของยายน้องโพเนาะพี่น้องเฮา ตอนนี้ก็เลข 2 ออกมาแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ อย่าให้ปริศนาเด้อปู่ มื้อนี้ก็อย่าให้ปริศนา คือสุเที่ยวได้ให้แนมเห็นตัวเลขชัดๆเลย เป็นงวดที่ 5 แล้วเนาะ ก็ให้ตรงๆคือเก่า ให้สามตัวคือเก่าเด้อปู่ มื้อนี้ก็มาขอเพิ่งบารมีเนาะ ครูบาอาจารย์ก็ดี ผู้มีหูแก้วตาทิพย์เนาะ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบารมีเนาะ มื้อนี้ก็ให้ปังๆสามตัวคือเก่าเด้อปู่ ต้นรวยบ่เลิก เทวดาประจำต้นไม้ก็ดี พระนางธรณีประจำต้นไม้ก็ดี ภูมิเจ้าที่ที่ดูแลบริเวณนี้ก็ดี ซอยเบิ่งซอยแยงเลขมื้อนี้ที่ยายน้องโพเพิ่นขอนี่ก็ให้เข้าสามตัวตรงๆคือเก่าเด้อ มื้อนี้ให้เข้าสามตัวตรงๆคือเก่า จะบิดจะเคลื่อนก็ให้ชัดๆ เพื่อลูกหลานเอฟซีเพิ่นก็สิได้เบิ่ง แล้วก็สิได้ไปเอาลงทุนเนาะ เพราะว่ายามนี้ก็น่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว เพิ่นก็อยากได้ทุนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็ให้สามตัวตรงๆเด้อปู่ มื้อนี้ เพื่อสิได้เป็นทุนเป็นฮ้อนให้ลูกให้หลาน ได้ค่าจ่ายค่าไถนอกไถนา จ่ายค่าปุ๋ย จ่ายค่าแฮงคนหว่านข้าว มื้อนี้ก็เลยมาขอเพิ่งบารมีเนาะ พระนางธรณี เทวดาประจำต้นไม้ พระภูมิเจ้าที่ แล้วก็พระพุทธเทวดา พระพรหมเจ้าที่นำ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ พรหมเทวดาศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกตน ก็จงเบิ่งจงแยงเด้อ มื้อนี้ก็ให้เข้าสามโตตรงๆ คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นงวดที่ 5 แล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามเลขเด็ดยายน้องโพธิ์คือเก่าเนาะ ขอไปแล้วทั้งหมดสี่งวด เข้าไปแล้วทั้งหมดสามงวด พลาดงวดหนึ่งครับพี่น้อง ขอสี่งวด พลาดงวดหนึ่ง ถือว่าเลขเข้าอย่างคักเลยได้พี่น้องเนาะ ขอสี่งวด พลาดงวดหนึ่ง งวดนี้เป็นงวดที่ 5 พี่น้องเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นขอแค่ห้างวดครับพี่น้อง ได้สี่งวด แต่ว่างวดสุดท้ายผิดก็เลยบ่ได้ขออีกเนาะ มื้อนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่างวดนี้สิเป็นงวดสุดท้ายบ่ก็บ่ฮู้ ก็รอเบิ่งก่อนเนาะ ว่ายายน้องโพธิ์เพิ่นสิเอาจั่งใดครับพี่น้องเนาะ ว่าสิได้ขออีกบ่ เลขงวดนี้ก็สิเข้าบ่ก็บ่ฮู้พี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานมาเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง การทำคลิปก็เพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วเฮาต้องพิจารณญาณนำกันครับพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นไปได้ส่ำใดครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง 2 4 น่าจะเป็น 1 พี่น้องเนาะ 241 ล่ะ ผมว่าเนาะ เดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานก็สิซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆ เนาะ เบิ่งตัวเลขชัดๆ ครับพี่น้องเนาะ 241 น่าสิแม่นครับพี่น้องเนาะ สรุปตัวเลข 241 ครับพี่น้อง เป็นต้นไม้มงคลของยายน้องโพธิ์เนาะ อยู่หน้าบ้านนะครับพี่น้อง เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วสามงวดติดครับเนาะ เข้าแล้วสามงวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้องเนาะ ขอทั้งหมดที่ผ่านมาสี่งวด เข้าสาม ผิดงวดหนึ่ง งวดนี้เป็นงวดที่ 5 ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเลือกเอาในกันเนาะ กับบ่าวเชียงคาน สรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะ 241 เด้อพี่น้อง สรุปตัวเลข 241 เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆ ครับพี่น้องเนาะ สรุปตัวเลข 241 ครับพี่น้องเนาะ 241 เลขต้นไม้มงคลของยายน้องโพธิ์ครับพี่น้องเนาะ 241 เมื่อคืนก็เข้าสามตัวตรงๆ ครับพี่น้องเนาะ เมื่อคืนก็เข้าสามตัว ถือว่าตรงครับพี่น้อง ผู้ก็ตัดเป็นเขาก็ได้ตรงเลยล่ะ เพราะว่ายายน้องโพธิ์มันตัดตัวเลขไว้ให้แล้วเนาะ ตัดตัวเลขไว้ให้เฮาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนเนาะ ก็ตัวเลขก็ชัดดีครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ให้ปังๆ สามตัวคือมื้อคืนนี้เด้อปู่ เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆ ครับพี่น้องเนาะ สิซูมเข้าใกล้ๆ เบิ่งว่ามันมีปริศนาบ่พี่น้องสินะ ได้ซูมเข้าเนาะ โทรศัพท์ผมซูมหลายบ่ได้ มันเบลอครับพี่น้องเนาะ ก็ซูมได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอา ก็ชัดดีครับพี่น้อง ตัวเลขมื้อนี้ผมเองก็ขอสรุปตัวเลขเนาะพี่น้องเฮา 241 ครับพี่น้องเนาะ 241 เลขเด็ดยายน้องโพ ต้นโพ ยายน้องโพ ต้นไม้มงคล รวยบ่เลิกอยู่หน้าบ้านมันครับพี่น้องเนาะ สรุปตัวเลข 241 ครับพี่น้องเนาะ 241 มื้อนี้บ่มีปริศนาครับพี่น้องเนาะ